นะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับ Team Fortress Map Horror นะครับ Horror Map ตอนนี้ผมตายแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ทำได้ก็คือยิงกันเองไปก่อนนะครับ อู้ อีกคนหนึ่งยังไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือ Team Fortress ด่านผีสิงนั่นเอง Horror Mode นะครับ เพื่อนตาย เปิดเพลงแป๊บ โอเค เริ่มแล้วนะครับ Team Fortress Horror Mode นั่นเอง เราจะมาดูกันนะครับว่า Horror Mode เกมดังนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่าให้ขโมย 12 ลังเบียร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่านไม่ทัน โอ้ ทีมได้1 สตอเรน โอ้ ในนี้ ซอมบี้มันจะเยอะมากนะครับ อุ้ย เสียวมากเลย มันวิ่งเร็วกว่าเรานะครับ อุ้ย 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 โห เพื่อนวิ่งอย่างเร็วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ